นี่คือเรื่องราวของนักดนตรีหนุ่มผู้มีพรสวรรค์กำลังจะก้าวสู่ความสำเร็จบนเวทีดนตรีในฝรั่งเศส แต่เบื้องหลังเสียงปรบมือ เขากลับต้องเผชิญกับความเงียบงันของหัวใจ
นายเล่นได้ยอดเยี่ยม ทำไมไม่ดีใจเลย
ฉันรู้สึกเซ็งๆว่ะ เสียงปรบมือก็ไม่ช่วยอะไรอีกต่อไป ฉันไม่อยากเล่นแล้ว
เมื่อจิตใจถูกโรคซึมเศร้าครอบงำ ความฝันที่เคยสดใสก็กลายเป็นเงามืด
ทุกวันฉันตื่นมาแล้วถามตัวเอง ทำไมต้องมีชีวิตอยู่ เพื่ออะไร
ฉันเข้าใจ แต่นายยังมีพลังที่ไม่เคยถูกปลุกขึ้นมา ลองสวด Nam-myoho-renge-kyo ดูไหม
มันจะช่วยฉันได้จริงหรือ ฉันหมดไฟแล้ว
ได้สิเพื่อน เพราะสถานี้มันจะจุดไฟในใจนายขึ้นมาอีกครั้ง เชื่อเรา
สถานีสอนให้ฉันเข้าใจว่า ดนตรีไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่มันคือสะพานแห่งความหวัง
คุณครูคะ หนูอยากเล่นดนตรีเพื่อทำให้เพื่อน ๆ ยิ้มแบบครูจัง
นั่นแหละ ความหมายที่แท้จริงของเสียงเพลง
จากนักดนตรีผู้จมอยู่ในโรคซึมเศร้า เขาลุกขึ้นใหม่ด้วยพลังศรัทธาและเปลี่ยนเสียงเพลงของเขาให้กลายเป็นพลังสร้างความหวังให้ผู้คน